สวัสดีค่ะ มาพบกับนะคะ น้องโชคมงคลนะคะ วันนี้คุณตาอาบน้ำให้เล่น อุ๊ย อาลาดุงดาว มาดูนะคะ วันนี้นะคะ จะสนุกขนาดไหนครับผม อาลา ลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้น พลังหมดว่ะลูก เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องคิด ไม่ต้อง เอาตรงนี้เลยพ่อ เอาตรงนี้เลย ตรงโตผมเลย ผมจะได้เย็นๆ คุณตาเอาตรงโตผมเลย ผมจะได้เย็นๆ
นี่มันจะแล้ว
เสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยครับ คนอื่นเขาเลี้ยง เขาเล่น <laughs> โอ้ เขาเลี้ยง คนอื่นเขาเล่นเสียง เอะอะ เอะอะ ตัวเองไม่มีเสียงเลย โชคครับ ขอเสียงหน่อยครับ อุ๊ย อุ๊ย โชว์งา โชว์งา ล้างงาให้ผมหน่อย น้องโชคงาออกเร็วมากเนาะนะคะ คุณแม่ ออกมาประมาณนิ้วกว่าแล้วเนาะนะคะ คุณแม่ งาน้องโชคออกเร็วมากเลย ผมก็สูงเร็วด้วย กว่าจะ 2 ปี น้องคิดว่าน้องโชคสูงถึงเมตร 50 แน่นอนเลยเนาะนะคะ คุณแม่